สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรหรือว่ากัมพูชานะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่หยุดจริงๆที่ทางฝั่งเขาจะมาบิดเบือนเรื่องราวต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มคนดัง ซึ่งแน่นอนนะครับว่ากลุ่มคนดังหรือเซเลบริตี้หรืออินฟลูเอนเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยจะมีคนที่ติดตามเยอะมีคนคอยดูคอยอะไรคอยแบบว่าหาข่าวอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคนดังอินฟลูเอนเซอร์หรือเซเลบริตี้ของทางฝั่งเขมรให้ข้อมูลที่ผิดพลาดแน่นอนว่าเขาไม่ได้สนอยู่แล้วว่ามันจะถูกต้องหรือว่าไม่ถูกต้องเขาพร้อมที่จะเชื่อนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องเหตุผลหรือสาเหตุที่ทำให้เรื่องราวของเขมรกับกัมพูของเขมรกับไทยเนี่ยมันยังไม่จบนะครับ ทั้งๆที่เราพยายามชี้แจงแล้ว จริงๆทางฝั่งเขมรอาจจะมองว่าเอ้ยข้อมูลฝั่งเขาเป็นแบบนี้นะ ข้อมูลฝั่งไทยก็เป็นอีกแบบหนึ่งคือประวัติศาสตร์ที่มีความเกี่ยวข้องกันเนี่ยแต่ละชาติอาจจะเขียนไม่เหมือนกันออย่างของไทยอาจจะเขียนว่าอย่างนี้ ก็คือถ้าถ้าเป็นประวัติศาสตร์ไทยก็อีกเรื่องนึงถ้าเป็นประวัติศาสตร์เขมรก็อีกเรื่องนึงแต่ถ้าเกิดว่าประวัติศาสตร์ที่มีความเกี่ยวข้องกันนะก็เชื่อว่าเขียนไม่เหมือนกันแน่เขมรอาจจะมองว่าไทยเนี่ยเขียนเข้าข้างตัวเองไทยก็อาจจะมองว่าเขียนเข้าข้างตัวเองแต่ว่าบางอย่างนะครับมันมีหลักฐานที่ต้องบอกว่าเป็นหลักฐานแบบกลางๆเลยที่ทางชาติตะวันตกเขาบอกไว้หรือไม่ก็ดูได้ตามพวกหลักฐานทางประวัติศาสตร์หรืออายุของพวกโบราณสถานซึ่งมันแน่นอนนะครับว่าถ้าดูตามอายุหรือดูตาม ดี เอ็น เอ อันนี้คือหลักฐานที่สามารถเชื่อถือได้เราไม่ได้เข้าข้างตัวเองหรือเขมรก็ไม่ได้เข้าเข้าข้างตัวเองมันบ่งชี้ว่าอย่างนั้นทางเขมรก็ยังไม่เชื่อนะครับก็ยังมีเรื่องราวอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะกลุ่มคนดังของเขาคือแน่นอนว่าหลายคนก็เคยพูดนะครับว่าว่าคนเขมรที่มีการศึกษาเขาก็ไม่ชอบเรื่องอะไรแบบนี้หรอก <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจริงแท้แค่ไหนนะครับแต่ว่ากลุ่มบางคนที่เชื่อข้อมูลเท็จเนี่ยมันก็เยอะเพราะว่า คนดังบ้านเขาเนี่ยบิดเบือนข้อมูลแล้วก็บางคนอาจจะแบบว่าอาจจะไม่ได้ดูเคลื่อนไหวที่ดูเหมือนเป็นไปในลักษณะนั้นอาจจะแบบว่าไม่ไม่ได้เปิดเผยมากเหมือนเป็นแอบแอบอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็ชัดเจนแหละว่าเหมือนให้ท้ายอย่างเช่นคนไทยก็มองว่า รัฐบาลรัฐบาลหรือผู้หลักผู้ใหญ่ของเขมรเนี่ยเหมือนให้ท้ายเรื่องของชุดไทยเพราะว่าไม่เห็นจะดำเนินไม่เห็นจะมีมาตรการหรือว่าอะไรเลยแถมคนใหญ่คนโตก็ยังใส่ชุดไทยด้วยนี่ก็เรื่องนึงครับล่าสุดนะครับก็มีการเขียนหนังสืออะไรที่ลักษณะเป็นการบิดเบือนข้อมูลเกี่ยวกับว่าทางเขมรเนี่ยเคยมีอาณาจักรที่กว้างใหญ่ประมาณนี้แถมเอาของเอาแผนที่ประเทศไทยไปด้วยนะครับซึ่งแน่นอนคนไทยก็รับไม่ได้ว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไง มันก็มีจารึกหรือว่าอะไรงั้นแหละแต่อย่างที่บอกว่าทางฝั่งเขาก็อ้างของเขา <laughs> ฝั่งเราก็อ้างของเราแต่ว่าเอาจริงเลยก็คือด้วยหลักฐานทางประวัติศาสตร์หรือ ดี เอ็น เอ อะไรต่างๆเนี่ยมาแสดงให้เห็นนะครับว่าคนไทยเนี่ยก็อยู่ตรงนี้แล้วก็มีอารยธรรมหรืออะไรมาก่อนขณะที่คนเขมรเนี่ยหลักฐาน ดี เอ็น เอ ไม่เข้าพวกหรือว่าอะไรด้วยซ้ำหลายๆคนก็มองว่าน่าจะเป็นคนป่าหรือไม่ เมื่อแปลออกมามันจะประมาณนี้นะครับเขมรสูญเสียดินแดนทางทิศตะวันตกอ่า ซึ่งแน่นอนนะมันจะหมายถึงประเทศอะไรก็หมายถึงประเทศไทย ห้าแสนสองหมื่น ตารางกิโลเมตร ทางเพจอาเซียนมองไทยก็เลยได้เอามาโพสต์ไว้ว่าชาวกัมพูชาหรือชาวเขมรเนี่ยเขียนหนังสือวางขายเรื่องเขมรสูญเสียดินแดนทางทิศตะวันตกภาพหน้าปกเป็นแผนที่ประเทศไทย ห้าแสนสองหมื่น ตารางกิโลเมตรโดยกล่าวอ้างว่าดินแดนประเทศไทยในอดีตเคยเป็นของเขมร ของกัมพูชาโบราณมาก่อนเคลมทุกอย่างในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรหริภุญชัยดินแดนในอารยธรรมทวารวดีภาคกลางเมืองศรีเทพอาณาจักรศรีวิชัยนครศรีธรรมราช ลังกาสุกะปัตตานีทุกอย่างเลย ทุกอย่างเป็นของเขมรเพราะเขาเชื่อว่าคนไทยมาจากจีนตอนใต้โอ้โหเรียกว่าสุดๆเลยครับทั้งๆที่มันก็มีอารยธรรมอะไรต่างๆนานาเยอะแยะนะครับที่บอกว่าเราอยู่ตรงนี้มานานแล้วจริงๆเนี่ยเขาเคยเป็นของเราด้วยซ้ำ ทางฝรั่งเศสก็มีการเขียนประวัติศาสตร์ไว้หรืออะไรต่างๆมันมันชัดเจนนะครับว่าโอ้โหนี่มันก่อกวนไม่เลิกจริงๆ <laughs> ก็ชี้แจงอะไรก็ไม่ฟังนะครับ แล้วก็แน่นอนก็มีการเชื่อมโยงไปถึงเรื่องที่ว่าสาเหตุที่เวลาคนเขมรมาอยู่เมืองไทยแล้วชอบขโมยของหรืออะไรของเจ้านายนายจ้างไทยเพราะว่าเขาคิดว่ามันเคยเป็นของเขามาก่อนเขาก็มีสิทธิ์แบบนี้ก็เรียกว่าเหมือนจะไม่หยุดนะครับแล้วเขาก็ยังเชื่อแบบนั้นก็อย่างที่บอกนะครับว่าไม่ทราบว่าเขาเชื่อจริงๆเชื่อจริงๆโดยแบบว่าโอ้โหโดยการรับรู้ของเขาว่าเป็นอย่างนั้นหรือเขารู้แหละว่ามันไม่จริงแต่เขาอยากจะเชื่อแบบนั้นเพราะว่ามันก็เป็นอาจจะทำให้ไทยรู้สึก โกรธเคืองอยากจะทำให้ไทยโกรธเคืองหรือสับสนอะไรประมาณนี้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ